สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามีกิจกรรมที่จะต้องได้ทำนะครับเดี๋ยวครูมีกิจกรรมจะให้นักเรียนทำนะครับ การทำน้ำใบเตยนะครับทำน้ำใบเตยหอม ว่าน้ำใบเตยหอมเราจะทำยังไง น้ำใบเตยหอมมันมีคุณค่าอย่างไรนะครับ ซึ่งครูจะให้นักเรียนได้ทำกันนะครับ เดี๋ยวครูจะพาไปดูสวนใบเตยก่อนนะครับ นี่ครับใบเตยครับต้นใบเตยนะครับ หรือแปลงเกษตรใบเตยของโรงเรียนเรานะครับ อยู่ที่แปลงเกษตรนะครับตอนนี้งามมากครับ สวยงามมาก เราสามารถ นำไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับ จะเป็นใบเตยหอมน้ำใบเตย สลัดใบเตยนะครับ หรือจะเป็นแยมนะครับ หรือจะเป็นหลายๆอย่างนะครับ ใบเตยเนี่ยเอาไปทำดอกไม้ก็ได้นะครับ สวนดอกไม้ก็ได้ หรือเอาไปทำดอกไม้นะครับ อันนี้ก็กำลังติดนะครับกำลังจะเติบโตฝั่งนี้นะนี่ใบเตย สิ่งที่เราทำนะครับ เอาไปทำก็เอาใบเตยนี่ครับ เอาใบเตยเนี่ย เอาใบมันนะครับ เอาใบไปล้างทำความสะอาดดีๆนะครับ ใบเตยไปล้างทำความสะอาด แล้วก็ เอาไปต้มนะครับ ต้มใส่น้ำเปล่านี่เลยครับ ต้มใส่น้ำเปล่า ต้มให้เดือดก่อนนะครับ จนกว่ากลิ่นมันจะออกค่อยใส่น้ำตาลนะครับ แค่สองอย่างครับ น้ำเปล่าน้ำตาล แค่นี้ครับที่ส่วนผสมของใบเตย แค่นี้เราก็สามารถดื่มได้ใช้ได้ แก้กระหาย แก้หิวได้นะครับ ง่ายๆครับ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ